สวัสดีครับ ผมเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สุพรรณครับ พามาชมผลงานครัวปูนที่ผมติดตั้งเสร็จแล้ว ไปชมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ชุดครัว ตัว i-shape นะครับสองฝั่งครับ มีฝั่งด้านนี้ขนาดอยู่ที่ เมตรเก้าสิบครับ ก็ฝั่งนี้ อยู่ที่ สี่เมตรสามสิบครับ ใช้ตัวท็อปหิน ดำอินเดียนะครับ หินตัว ตระกูลดำนี่จะ มีคุณสมบัติทนต่อรอยขีดข่วนแล้วก็น้ำจะพวกน้ำหรือว่าพวกของเหลวเนี่ยจะซึมผ่านได้น้อยกว่า ตัวหินชนิดพวกที่เป็นหินอ่อนนะครับ ตัวเคาน์เตอร์ก็เป็นเช่นเคยครับ ก็คือจะทำเป็น step ให้นะครับ ตัวหน้าบานจะไม่ล้น เลยตัวเคาน์เตอร์ออกมานะครับ มีติดตั้ง เตาไฟฟ้านะครับ เครื่องดูดควัน ครับ ซิงค์ ซิงค์ล้างจาน นะครับ แล้วก็ซิงค์ล้างจานมีสองฝั่งครับฝั่งนี้ด้วย แล้วก็มีทำเป็นช่อง ไว้สำหรับติดช่อง service ไว้สำหรับติดตั้งตัว เครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องล้างจานด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอามาติดตั้งทีหลังก็ ใส่เข้าไปในช่องนี้แล้วก็เดิน น้ำเข้าอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ทั้งน้ำทั้งไฟอยู่ใต้นี้ นะครับ มีปูกระเบื้องผนังสองด้านนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ ก็ก็มีฝั่งนี้จบด้วยตัวชั้นหินอีกครับ ก็มีเพิ่มงาน ระบบไฟนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมีไฟใต้ตู้ให้ด้วยนะครับ เพิ่มไฟใต้ตู้มาเพิ่มแสงสว่าง เวลา เรา ทำงานนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่จุดนะครับ ก็มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าบ้าน ห้องนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ตอนกลางคืนอาจจะแบบ แสงสว่างอาจจะไม่เพียงพอก็เราก็เปิดจาก ตัวใต้ตู้นะครับ ก็มาดูฟังก์ชันแต่ละ ตัวหน้าบานกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ก็ตัวแรกนะครับ เป็นบานคู่แล้วก็มีตะแกรงข้างในนะครับ ตะแกรงก็เหมือนเดิมครับ เลื่อนออกมาได้นะครับ แล้วก็ปิดก็เป็นแบบลดแรงกระแทกนะครับ soft close ครับสองชั้นนะครับ ใส่ของได้เยอะครับ ถัดมาครับ ครับ นี้จะทำเป็นชั้นหินให้นะครับแข็งแรงนะครับอยู่ใต้เตาครับใส่ ของได้เยอะเหมือนกันครับช่องนี้นะครับ ถัดมาก็เป็นลิ้นชักนะครับสามชั้นนะครับเป็น โล่งให้สองชั้นนะครับแล้วก็ชั้นบนสุดก็ มีถาดใส่ช้อนนะครับให้ ถัดมาครับเป็นบานเดี่ยวครับแล้วก็ติดตั้งตะแกรงเพิ่มเติมนะครับ แกงก็ใส่ของได้เยอะเหมือนกันครับดีกว่าที่จะเป็นชั้นโล่งแล้วก็วางนะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ปรับระดับได้ด้วยนะครับ ครับปรับเลื่อนขึ้นลงได้ด้วย นะครับ ถัดมา ครับตรงซิงค์ล้างจานนะครับ ก็ทำเป็น ตัวช่องระบายอากาศให้นะครับ ก็ ทีนี้จะเป็นมาดูตู้แขวนครับ ตู้แขวนก็ เป็นชั้นมีชั้นปรับระดับให้นะครับแล้วก็จะสังเกตเห็น กล่องไม้ตัวนี้นะครับกล่องไม้ตัวนี้ผมทำเป็น สำหรับปิดท่อของตัว เครื่องดูดควันครับท่อจะขึ้นไปตรงนี้นะครับแล้วก็เดินผ่านตู้ แล้วก็ออกนอกบ้านครับ ครับ ก็มองถ้าทำนี้ก็ดูเรียบร้อยดีครับ ครับตัวนี้ก็บานเดียว ปรับระดับได้นะครับ มีบานคู่ครับ ครับอันนี้ก็ ชั้นพวกวางขวดเครื่องปรุงครับ ได้อเนกประสงค์ขึ้นมาครับตรงนี้เราก็มีพื้นที่เพิ่มขึ้น วางพักของอะไรได้เยอะขึ้นนะครับ ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับเป็นแบ่งช่องให้ ข้างบนครับ ก็ ปรับระดับได้ครับ ถัดมาครับตัวนี้ก็ปรับขึ้นลงได้เหมือนกันครับปรับระดับได้ครับแล้วก็ตัวนี้ก็ไมโครเวฟครับแขวนไมโครเวฟนะครับ ก็ด้านนี้ครับ นี่ก็ เป็นช่อง นะครับอันนี้บานคู่ครับกว้างใส่ของได้เยอะครับนี่ ครับนี่ก็เหมือนกันครับ ตัวที่เป็น บานคู่แล้วก็สูงเนี่ยผมจะเพิ่มตัวบานพับเข้าไปให้นะครับ ก็จะได้รับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับ ครับ ก็ เรียบร้อยครับสำหรับชุดครัวตัว ไอ สองฝั่งชุดนี้นะครับ ก็ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้าไปที่เพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูนนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ